อย่างแรกคือ exercise ของ Sonatina ก่อนนะครับ ของมือขวาเนี่ยคินเล่นโน้ตผิดหมดเลยนะครับ อ่านโน้ตก่อนนะครับ คลิปหน้าลองอ่านโน้ตให้ครูฟังนะครับ มันจะเป็นตัว ซอน ที เร ฟา นะครับ อาจจะมีเล่นตัวที่เป็นคอร์ด2โน้ตนะเล่นถูก นะครับ แต่ว่าโน้ตก่อนหน้านั้น4ตัวคือ ซอน ที เร ฟา นะครับ นี่คือจังหวะที่ถูกนะครับ นิ้วที่ต้องใช้คือ นิ้ว 1 นิ้ว 2 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นนิ้ว 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 5 ก็ได้ ลองเล่นดูนะครับว่าถนัดเป็นนิ้วไหน นะครับ จะเป็นนิ้ว 3 ที่ตัวเรหรือเป็นนิ้ว 4 ที่ตัวเรก็ได้